อ้าว ตอนนี้ถึง ที่เดิมมาคุณ คืออำเภอ
ปิดแล้วเหรอ
ยังค่ะ
อ๋อ
อำเภอ
ตอนนี้เหลือไก่นะคะ
เหลือไก่
ศรีเชียงใหม่
ใช่ค่ะปลายังอบยังไม่สุกค่ะ
แล้วส้มตำมีไหม
มีค่ะ
ตำตำไทย
มีค่ะ
ปลาตำไทย
นี่ สั่งอะไร <laughs> แค่นี้แหละคุณ เพราะอะไรมันอิ่ม แต่ก็อยาก อยากนั่งตรงนี้ไง ก็เลย
อุดหนุนเขาก็จะนั่งที่
เออ นี่ ดูฝั่งนู้นคือฝั่ง ฝั่งลาวนะคุณ แต่ว่าถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยอะ แต่ฝั่งเขาอะคุณข้ามไปไม่ได้นะ เขามีทหารนะ ขณะเดียวกันฝั่งเราก็มีเหมือนกัน ต่างคนต่างไม่ข้ามกันมา อันตรายไง เราก็ดูดูดูเรือทางนู้นนะ มันไกลอะไม่รู้มองเห็นป่ะ เราไม่ได้สามารถซูมได้เนาะ มันเป็นโทรศัพท์ บรรยากาศมันน่านั่งไง เราก็เลยนั่ง ตรงนี้มีฟู้ดมีดิ้งด้วย แล้วดูสิบรรยากาศนี่เห็นไหม ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เออ เราก็ชอบไง ก็เลยหยุดกัน แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า วิวชมริมโขง ถ้า ถ้าเห็นป้าย แล้วก็พูดไม่ผิดนะ ก็คือตรงนี้แหละ
เอาหมามานั่งด้วยตัวหนึ่งนะ เขาไม่ว่านะ นั่งริมริม
นู่นไปถึงนู้นนั่นน่ะ
หาอะไรกินไม่มีอะไรกินเลยแถวเนี้ยหิวโคตรอ่ะ
อ้วน
หิวโคตรอ่ะ
อ้วนฟุกเลย
ใช่อ้วนใช่ไหม
<laughs> คนเลี้ยงผอม
ไปนั่งริมริมนู้นลงไป
ได้ได้
คนเลี้ยงผอมมากเลยลูกเร็วๆแม่หิว
<laughs> ใช่ แม่หิวแต่ลูก
ปูนะคะแป๊บนึง
อ้วน friendly ป่ะเนี่ย
ครับครับใช่ใช่
friendly สิ ถ้าไม่ friendly เขาจะลงมาอย่างนี้ได้ไงล่ะคุณลม เออ
ฉันสั่งตำไทยนะ
ได้สั่งไปเลยสั่งไปเลย
โอเค
ตำไทยปูไหมคะ หรือว่าตำไทยธรรมดาคะ
ตำไทยปู
ไทยปู
ไทยปูไทยปู
แล้วเอาอะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วไก่ย่างเนี่ย
เดี๋ยวได้
ชิ้นหนึ่ง
ฉันก็ปลูกมันไว้ริมนี้ไง เพราะว่าจะได้ไม่ไปเกะกะเขาปลูกสั้นๆ
เอามาอีกคันหนึ่งแล้ว จากตรงนี้มาไป ไปเชียงคาน จากตรงนี้ไปถ้าจะไม่ค่อยมีร้านอาหารไง เพราะคนมาจากทางทางเชียงคานน่ะ ก็เหมือนจะหาอาหารทานกัน
เอาเลย
เออ โอเคเอาถ่ายมั่ง
เล้งไข่
มันไม่ได้เป็นเซลฟี่เนาะ
เอ่อ ก็
เราก็ต้องถ่ายตัวเราเองมั่ง
ข้าวเหนียว
แป๊บนึงนะคะ
กันนะ
เขามีเขามีลาบมียำมีอะไรบ้างลาบค่ะ ส้มตำแล้วอะไรอย่าง
เห็นเปล่าเนี่ย พยายามให้เห็นอยู่นะ
ไม่ไม่
จะได้รู้ว่า
ที่ที่สั่งส้มตำ
เราก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อะไร
ถ่ายไปดูรอบนอก ถ่ายคนข้างหลังนี่มั้ง โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ
เอาหมามานั่งหมานั่งตรงนี้